ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว วันนี้เป็นวันดีที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าผู้เดียวของเรา ให้เราสรรเสริญพระองค์เป็นบทเพลงเป็นคำอธิษฐานด้วยกัน ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์โอ้ให้ข้า ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ใช่แล้วเราต้องการเพียงผู้เดียว พระเยซูเพียงผู้เดียวเท่านั้น เราต้องการพระเยซูเพียงผู้เดียว ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ และนี่คือสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอยู่ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอยู่ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์
ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์
ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว สิ่งเดียว ให้ข้า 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 ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็น ดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต อยู่ในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็น ดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยพระคุณ เป็นลมปกคลุมให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็น ดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุม ตัวข้า
พี่น้องค่ะ ถ้าวันนี้ข้าพเจ้าจะถามพี่น้องว่า วันนี้เป็นวันดีสำหรับพี่น้องหรือไม่ พี่น้องจะตอบว่าอย่างไร ถ้าข้าพเจ้าให้คะแนนจากหนึ่งถึงสิบ สิบคือปริมาณคะแนนที่พี่น้องให้ว่าดีมากที่สุด พี่น้องค่ะ หลายครั้งเรามักจะบอกว่าเรามีวันที่ดีได้ เพราะว่าชีวิตของเรามีความสุข แต่จริงๆแล้วความสุขที่พี่น้องได้รับ อาจจะสุขในวันนี้ ทุกข์ในวันหน้า เพราะความสุขที่พี่น้องได้รับเป็นความสุขที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ การเงินไม่ดี เจ็บป่วย สุขภาพไม่แข็งแรง เพื่อนฝูงไม่คบ ความสัมพันธ์ไม่ดี แฟนทิ้ง หรือมีวิกฤตจากที่ทำงาน ความสุขจะไม่เป็นปัจจัยหรือตอบสนองต่อพี่น้องได้ พี่น้องค่ะในขณะที่เราทั้งหลายอ่ะเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า ชีวิตของเราคงไม่อิงแค่ความสุข แต่พี่น้องเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะว่าสันติสุข พระคัมภีร์ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้อง จริงๆแล้วข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ชอบท่องพระคัมภีร์ตั้งแต่สมัยเด็กๆ และเวอร์ชั่นที่ข้าพเจ้าจะท่องเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แต่พี่น้องที่ดูพร้อมกันอยู่ทางบ้าน พี่น้องสามารถเปิดพระคัมภีร์ในฉบับมาตรฐาน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ของพี่น้องได้ และก็จะมีตัวหนังสือในฉบับมาตรฐาน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง วิ่งให้พี่น้องดูด้วย พี่น้องค่ะ พระคัมภีร์ในเช้าวันนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคย และหลายครั้งพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่ฟื้นชีวิต กู้ชีวิต และพลิกชีวิตพี่น้องหลายคน ในฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อสี่ถึงข้อเจ็ด กล่าวไว้ว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องค่ะ เวลาเราอ่านพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงว่ามีความทุกข์ร้อน ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงความกระวนกระวาย ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องความกลัวกังวล ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงความพะวง เพราะทั้งสี่คำนี้มีรากศัพท์เดียวกันและความหมายเดียวกันค่ะ ตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มปรากฏความหมายและคำนี้นะคะในสี่คำที่ข้าพเจ้าได้พูดถึงถึงสิบเก้าครั้ง และในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ถึงข้อเจ็ดนี้ก็เช่นกัน อาจารย์เปาโลท่านเป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่เผชิญชีวิตของความทุกข์ยาก งั้นถ้าเราบอกว่าเมื่อเรามีความทุกข์ยากเรามีความกลัวเรามีความกังวลเรามีความกังวลกระวายใจเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรวันนี้ของพระคำของพระเจ้าหนุนใจพี่น้องค่ะว่าเริ่มต้นอย่า อย่ากระวนกระวายอย่าทุกข์ร้อนอย่ากังวลใจเพราะความกังวลกระวายหรือความทุกข์ร้อนเป็นตัวอันตรายสำหรับสภาพจิตใจและจิตวิญญาณของเรา พระคัมภีร์ตอนนี้ได้หนุนใจพี่น้องนะคะว่าเปลี่ยนความกลัวความกังวลความทุกข์ใจเป็นการอธิษฐาน พี่น้องค่ะเราทั้งหลายสามารถนำสิ่งที่เราไม่สบายใจทุกเรื่องอธิษฐานกับพระองค์ได้ วันนี้ มีเรื่องใดในชีวิตของพี่น้องที่ทำให้พี่น้องไม่สบายใจ พี่น้องมั่นใจที่พี่น้องจะอธิษฐานทูลเรื่องนี้กับพระเจ้าหรือไม่ พี่น้องคะ พระลักษณะของพระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระลักษณะของพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระลักษณะของพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าพระผู้ช่วย พระลักษณะของพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียม เมื่อพระลักษณะของพระเจ้ามากมายขนาดนี้อยากให้พี่น้องมอบความกังวลใจของพี่น้องซึ่งถ้าเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นเล็กนิดเดียวพี่น้องมอบไว้กับพระองค์ค่ะ แล้วพระองค์จะทรงเปลี่ยน สภาพจิตใจของเราให้เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ ในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราอธิษฐานวิงวอนและให้เราขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเป็นเทคนิคและเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งพี่น้องค่ะ คนทั่วไปมักจะขอบคุณพระเจ้าหรือขอบคุณอะไรก็ได้ในเรื่องของสิ่งที่ดีแต่เมื่อเราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ท่ามกลางความทุกข์ท่ามกลางความกังวลท่ามกลางความเสียใจของเราเพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่จะนำเราให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆได้เหมือนดังเช่นอาจารย์เปาโลขณะที่ท่านเขียนพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านอยู่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเค ท่านมีความทุกข์ท่านมีความกังวลแต่ท่านเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าได้แล้วเมื่อนั้นความทุกข์ใจความทุกข์ร้อนความกังวลความพะวงจะถูกนำออกไปแล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะเข้ามาคุ้มครองความคิดและจิตใจของพี่น้องไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในช่วงเหตุการณ์แห่งความทุกข์ยากลำบาก แต่วันนี้พระคำของพระเจ้าจะช่วยหนุนใจจะช่วยนำชีวิตของเราว่าให้เราฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้เดียวพระองค์เป็นเพียงพระเจ้าผู้เดียวที่เราจะเข้าหาและเราจะพักพิงและเราสามารถที่อยู่ภายใต้ร่มปีกภายใต้ร่มประหัตถ์ของพระองค์ได้ วันนี้วันดีของพี่น้องจะเปลี่ยนไปจะไม่ใช่วันดีที่อิงกับความสุขที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่วันดีของพี่น้องจะขึ้นอยู่กับพระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่พระเจ้าที่จะทรงเปลี่ยนความคิดจิตใจเมื่อเราอธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณแล้วเมื่อนั้นสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของพี่น้องไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับพี่น้องที่มีสันติสุขในพระเจ้านะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์พระคำของพระเจ้าหนุนใจเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะอธิษฐานวิงวอนกับพระองค์ท่ามกลางความทุกข์ยากแล้วเมื่อนั้นเราฝากมอบสิ่งที่กังวลใจกับพระเจ้าและให้เราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าแม้ว่าเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากหรือสถานการณ์นั้นอยู่แล้วเมื่อนั้นพี่น้องจะมีความหยั่งลึกในพระเจ้าความสัมพันธ์กับพระองค์และพี่น้องจะรับรู้ว่าสันติสุขแห่งพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของพี่น้องไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน